อยากจะ cast เกม บันทึกเสียง แต่เสียงมันไม่ใส ไม่เคลียร์แบบนี้ ต้องนี่เลยกับไมโครโฟน Maono PD 100X อยากจะ cast เกม บันทึกเสียง แต่เสียงมันไม่ใส ไม่เคลียร์ ต้องนี่เลย Maono PD 100X เป็นไงครับ เมื่อทำการใช้ไมโครโฟนแยก Maono PD 100X ตัวนี้นะครับ เรียกว่าทำให้ตัวคุณภาพเสียงนั้น โดนยกระดับเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นเด่นชัดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า Maono PD 100X ตัวนี้มีกี่รุ่นมีกี่โมเดลนะครับ และภายในกล่องเนี่ยทาง Maono จะให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็เรียกว่า Maono ตัวนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน 2 โมเดลนะครับ ก็คือโมเดลที่โดนตัดไฟ RGB ออกนะครับ ก็คือไม่มีไฟ RGB เลยนะครับ แล้วก็ตัวโมเดลตัวนี้นะครับที่มีไฟ RGB built in มาให้ แต่ผมแนะนำเลยนะครับว่าซื้อตัว RGB ไปเลยกับตัวราคาที่เพิ่มขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยนะครับสนนราคาเนี่ยก็อยู่ในประมาณช่วง 1,800 บาทนะครับ แต่ถ้าช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะซื้อได้ในช่วงราคาประมาณ 1,300 ถึง 1,500 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ แพงมากจนเกินไปนะครับกับตัวคุณภาพเสียงที่เพื่อนๆจะได้รับออกมานะครับอย่างที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ในตอนนี้แหละนะครับค่อนข้างที่จะคมชัดชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภายในกล่องนะครับ Maono ก็ให้มาอย่างครบครันเลย พร้อมใช้งานได้อย่างทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสาย USB แบบชนิด Type C to Type C นะครับแล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์แปลงแบบชนิด Type A มาให้เลยสำหรับคนที่จะเอาไปใช้บนทางฝั่งแล็ปท็อปนะครับหรือว่าทางฝั่ง PC ไม่ต้องหาอะแดปเตอร์ให้วุ่นวายนะครับแต่ถ้าหากคนจะเอาไปใช้บนตัวสมาร์ทโฟน iPhone Android หรือว่า iPad นะครับที่เป็น Type C อยู่แล้วเสียบปุ๊บใช้งานได้ปั๊บเลย แต่ถ้าคนที่มีตัว iPhone ที่เป็นแบบพอร์ต Lightning อยู่นะครับก็ต้องหาซื้อตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับให้กลายเป็นแบบ Type C ก่อนนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้แหละก็เป็นอุปกรณ์ที่เอามาให้อยู่ในชุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีในตัวของตัว stand ขาตั้งนะครับ ฐานตั้งที่เป็นแบบวงกลมนะครับเป็นแบบทรงกลมที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับเรียกว่ามันมีขนาดเป็นแบบมินิมอลนะครับเรียกว่าเข้าใจกับเหล่า caster หรือว่าเหล่าสตรีมเมอร์อย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่าบนโต๊ะของเหล่า caster หรือว่าเหล่านักพอดแคสต์ต่างๆเนี่ยก็ต้องรู้ๆกันนะครับมันจะต้องมีอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นอันนี้ถือว่า Maono นั้นค่อนข้างออกแบบมาได้ใส่ใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว โฟมนะครับตัวนี้เลยนะครับโฟมกันลมนะครับหรือว่ากันเสียงพึบๆนะครับก็มีมาให้มาด้วยเหมือนกันนะครับอย่าทำให้เสียหายหรือว่าอย่าหายนะเพื่อนๆค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวกับเจ้าตัวโฟมกันลมตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับในเรื่องของตัวขาตั้ง นะครับขาตั้งของตัวไมโครโฟน PD 100X ตัวนี้นะครับ Maono เลือกใช้แบบขาจับนะครับที่เพื่อนๆคนไหนที่มีขาไมโครโฟนนะครับขาจับไมโครโฟนอยู่คงชื่นชอบกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้บนตัว ขาจับไมโครโฟนได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆลองสังเกตตัวไมโครโฟนที่เป็นฐานตั้งแบบนี้ หลายๆรุ่นหลายๆโมเดลหรือหลายๆแบรนด์เนี่ยมักจะใช้เป็นขาตั้งที่เป็นแบบทรงตรงนะครับแต่ตัวนี้ Maono ใช้แบบสำหรับเอาไปใช้กับบนตัวขาจับไมโครโฟนได้ด้วยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างจะหลากหลายนะครับเพราะว่าทาง Maono เองก็มีตัวรุ่น XS นะครับที่มีตัวชุดเซตต่างๆเนี่ยกับตัวขาจับมาให้ด้วยนะครับอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ ค่อนข้างเอาใจใส่นะครับเอาใจใส่กับผู้ใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันปุ่มต่างๆก็อยู่บริเวณด้านใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพอร์ตเชื่อมต่อแบบชนิด Type C นะครับปุ่มกดเปลี่ยนไฟตัว RGB นะครับรูปแบบของการ เลือกรูปแบบของการเล่นไฟ RGB นะครับไม่ได้มีเพียงแค่ pattern เดียวนะครับสามารถเลือกได้ตามที่เพื่อนๆอยากจะได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวช่องเสียบ headphone นะครับเอาไว้ฟังมอนิเตอร์ของเสียงที่เราพูดนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ XLR เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการยกระดับของตัวเสียงเนี่ยให้มันมีย่านเสียงที่มันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับสาย ที่มีอุปกรณ์เสริมต่างๆแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับกับ XLR เนี่ยก็อาจจะชื่นชอบเลยนะครับไม่ต้องหาไมโครโฟนตัวอื่นให้วุ่นวายนะครับแล้วก็ในตัวปุ่มกด control นะครับด้านบนเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่า จะมีในเรื่องของเป็นตัวลูกบิดนะครับออกแบบมาเป็นลูกบิดหมุนซ้ายหมุนขวาในการปรับลดระดับเสียงนะครับแล้วก็พิเศษเลยถ้าเพื่อนๆกดย้ำลงไป1ครั้งนะครับมันก็จะสามารถปรับ volume ของการฟังมอนิเตอร์ของตัวเสียงได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าเป็นการออกแบบที่คุ้มค่านะครับกับลูกบิดตัวนี้นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นปุ่มแบบสัมผัสนะครับกับการปิดเสียงแบบอย่างรวดเร็วทันทีนะครับ ทันทีนะครับอันนี้แหละก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ทาง Maono เนี่ยให้มาพร้อมใช้ได้อย่างทันทีนะครับเป็นแบบ plug and play นะเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้บนตัว MacBook ได้ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตในเรื่องของตัวคู่มือนะครับที่ทาง Maono ให้มาเนี่ยแล้วก็ลองเปิดดูเนี่ยก็จะรู้เลยว่าสเปคต่างๆเนี่ยมีอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว รูปแบบ pattern ของตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับที่เป็นแบบ cardioid นะครับก็ต้องบอกเลยว่าพอมันเป็น cardioid ปั๊บเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันจะรับตัวเสียงเนี่ยได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือแบบตรงเลยนะครับแบบตรงแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆอย่าไปปรับ ให้ไมโครโฟนมันเป็นแบบแนวตั้งอะไรแบบนี้นะ ต้องให้มันตรงกับแหล่งกำเนิดของเสียงนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆลองถอดเจ้าตัวโฟมนี้ออก นะครับจะเห็นทรงของตัวไมโครโฟนเนี่ยเป็นแบบลักษณะแบบ shotgun นะครับแบบพุ่งตรงมาเลยนะครับดังนั้นเสียงที่เพื่อนๆจะบันทึกเนี่ยก็ต้องอยู่ในระดับเนี่ยประมาณนี้ไม่ห่างมากจนเกินไปนะครับอยู่ในระดับแบบนี้เลยนะครับประมาณสักประมาณ10 เซนติเมตรเนี่ยกำลังดีนะครับกำลังดีแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยสักประมาณระดับนี้ก็พอโอเคนะครับก็พอโอเคแต่ถ้าเสียงรอบข้างนะหันข้าง สวัสดีครับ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 ก็ยังพอรับคุณภาพของตัวเสียงได้อยู่นะแต่ถ้าหากเพื่อนๆ ไปอยู่แบบนี้เลย ด้านหลัง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้นะเพื่อนๆเสียง drop ลงแบบอย่างเห็นเด่นชัดเลยนะครับเห็นเด่นชัดเลยนะครับดังนั้นในรูปแบบของการรับเสียงเนี่ยก็ต้องศึกษากันนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้ ตรงกับปากของเราเลยแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ อย่าทิ้งระยะของตัวระยะห่างเนี่ยมากจนเกินไปนะครับมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวไมค์ตัวนี้ก็เป็นแบบ dynamic นะครับพอมันเป็นแบบ dynamic เนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่าคุณภาพเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยเพื่อนๆจะค่อนข้างรู้สึกว่ามันโฟกัสแต่เสียงที่ผมพูดอยู่ในขณะนี้ในการบันทึกใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะครับว่าแหล่งกำเนิดเสียงของผมเนี่ยมันมีแหล่งกำเนิดเสียงจากจุดอื่นด้วยอย่างเช่น PC เนี่ยที่ผมเปิดประทุนไว้อยู่ด้านข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียง CPU นะครับพัดลม CPU พัดลมของการ์ดจอนะครับที่หมุนอยู่มันก็มีเสียงหึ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 งอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะ ไม่รับในเรื่องของตัวย่านเสียงที่มันอยู่ห่างไกลออกไปนะครับมันจะโฟกัส กับตัวระดับของตัวเสียงเนี่ยที่อยู่ในรัศมีเนี่ยประมาณนี้ นะครับ มันก็จะทำให้เสียงรบกวนต่างๆเนี่ยไม่เข้ามาในช่วงที่เรากำลัง cast เกมหรือว่าบันทึกตัวเกมนะครับจะแตกต่างกับตัวไมโครโฟนที่เป็นแบบคอนเดนเซอร์นะครับอันนั้นอะความไวของเสียงเนี่ยเรียกว่ามันรับมาค่อนข้างดีกว่าเร็วกว่านะครับมันก็เลยดึงตัวเสียงรอบข้างบรรยากาศ ambient ต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วย นะครับอันนั้นจะเหมาะไว้สำหรับในสตูดิโอแบบห้องปิดจริงๆนะครับแต่ของเราเนี่ยเรารู้นะครับว่าเรามา cast เกมไหนจะมีเสียงของตัว joy controller ของคีย์บอร์ดเข้ามาอีกนะครับถ้ามันไวเกินไปเนี่ยโอ้โหเสียงคีย์บอร์ดเข้ามาเนี่ยโอ้โหวุ่นวายแน่นะครับเสียงไหนเราจะพากย์หรือว่าบรรยายเข้าไปอีกนะครับหรือบางคนที่มีบ้านอยู่ติดริมถนนหรือว่าภายในบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะ control เสียงรบกวนได้แม่ทำกับข้าวนะครับหรือว่าเสียงของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ขับไปมาเนี่ย ถ้ามันไม่ได้เป็นไมโครโฟนแบบ dynamic นะครับมันก็อาจจะรับเสียงเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับแต่พอเป็น dynamic เนี่ยเสียงต่างๆที่อยู่ห่างจากรัศมีของเขาเนี่ยมันก็จะ soft ลงเบาลงนะครับแต่จะโฟกัสกับเสียงของ คนพูดเนี่ยมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของตัวไมค์แบบ cardioid ที่เป็นแบบ dynamic นะครับ dynamic นะครับส่วนตัวย่านเสียงต่างๆเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ในช่วง 40 เฮิรตซ์นะครับจนถึง 16,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับลึกของตัวเสียงเนี่ยก็ได้ถึง 24 บิตนะครับตามสเปคที่ทาง Maono เนี่ยเขียนเอาไว้เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในสเปคดีเลยแหละนะครับดีเลยแหละคราวนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าตัวคุณภาพเสียงเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าหากผมใช้การเชื่อมต่อนะครับที่มันไม่ได้เป็นแบบสายแบบ USB ที่เป็นแบบ Type C ที่เพื่อนๆได้ยินกันอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นแบบการเชื่อมต่อแบบ Type C อยู่นะครับแต่ถ้าคนที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นแบบ XLR นะครับมันจะให้คุณภาพเสียงในระดับไหนนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ต้องมีเจ้าตัวนี้นะ ที่เรียกว่า Mixer นะครับอันนี้ก็เป็น Maono Caster นะครับ Neo นะครับ ผมเองเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ต้องใช้การเชื่อมต่อประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับจะเป็นการบันทึกโดยใช้สาย USB แบบ Type C นะครับที่เพื่อนๆได้ยินอยู่นี้นะครับ Sound Check 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับคราวนี้ผมจะทำการเปลี่ยนไปใช้ ตัวการบันทึกเสียงด้วยสายแบบ XLR สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคย Sound Check 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้คือการบันทึกเสียงด้วยสาย XLR และผมจะสลับกลับไปนะครับเป็นแบบชนิด Type C เป็นไงครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆลองฟังเสียงนะครับถ้ามาจากตัวมอนิเตอร์หรือว่าลำโพงนะครับที่ เป็นแบบทั่วๆไปอาจจะรู้สึกว่ามันก็ดูแล้วไม่ได้มีความแตกต่างเรื่องของตัวคุณภาพเสียงมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวหูฟังหรือว่า headphone เนี่ยจะลองสังเกตได้ว่าความอิ่มของตัวเสียงเนี่ยที่เป็นการบันทึกแบบ XLR นะครับมันจะให้ความอิ่มของตัวเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับในความรู้สึกของผมเลยนะดังนั้นถ้าหากใครที่มี accessory ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะครับผมแนะนำเลยว่าให้ไปใช้การเชื่อมต่อแบบ XLR เลยนะครับ XLR เลยนะครับส่วนในเรื่องของ คุณสมบัติต่างๆของ Maono ตัวนี้มันหมดแล้วหรือยังบอกเลยไม่หมดนะเพื่อนๆนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับ PlayStation 5 มันก็สามารถเอาไปใช้งานได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ตัวไมโครโฟนของตัวจอย DualSense เนี่ยดูแล้วบอกว่าเอ๊ะมันดูคุณภาพแบบไม่ค่อยโดนอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้ยินแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอยากจะให้คุณภาพเสียงมันดูดีขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะใช้ในตอนบันทึกตัวเกมด้วยนะครับก็อาจจะใช้ตัวไมโครโฟนตัว Maono ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวเครื่อง PlayStation 5 เรียกว่าเสียบปั๊บเนี่ย เครื่อง PS5 รู้จักทันทีเลยนะครับกับการใช้งานในการบันทึกเสียงนะครับอันเนี้ยก็เรียกว่าคุณสมบัติใช้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ได้ด้วยเหมือนกันนะครับได้ด้วยเหมือนกันถามว่าหมดแล้วไหมนะครับกับการใช้งานนะครับก็บอกว่าโอ้โห ลูกเล่นยังมีอีกนะครับ เพราะว่าทาง Maono นี้มีตัวซอฟต์แวร์แล้วนะครับ กับ Maono Link นั่นเองนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไปดาวน์โหลดได้กันที่เว็บไซต์ของทาง Maono นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในเรื่องของการปรับแต่งกับตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ มันก็ทำให้การทำงานของตัวไมโครโฟนตัวนี้บนตัวเครื่อง PC หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันโดนยกระดับอัปเกรดเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งลูกเล่นต่างๆนะครับ สามารถปรับได้เพียงแค่เมาส์คลิกนะครับ เปิดปิดตัวไฟ RGB ปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวไฟ RGB ที่หลากหลายได้อย่างรวดเร็วทันที ไม่ต้องกดที่ตัวสวิตช์ด้านหลังให้วุ่นวายนะครับ หรือถ้าหากอยากจะอัปเกรดของตัวเฟิร์มแวร์นะครับของตัวไมโครโฟนตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการปรับแต่งแบบ Advanced เพิ่มขึ้นอีกนะครับ กับการ เลือกของตัว pattern ของรูปแบบเสียงนะครับ ก็เรียกว่ามันสามารถปรับ Equalizer ของตัวโทนเสียงต่างๆเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปปรับแต่งกันได้ แล้วก็ไฮไลท์จัดๆเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการลดตัวเสียงรบกวนนะครับ noise นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดตัวนี้ปั๊บเนี่ย โอ้โห เรียกว่าตัวเสียงเนี่ย Sound check 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Sound check 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยออกไปขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันเด็ดๆอีกตัวนะครับ ที่ทาง Maono เนี่ยพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ออกมาให้เหล่าผู้ใช้งานเนี่ยได้ใช้งานกันนะครับกับ Maono Link ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับของตัวการใช้งานไมโครโฟนตัวนี้ให้สูงขึ้นนะครับ ให้สูงขึ้นนะครับ อันนี้แหละก็เป็นการทดสอบรีวิวนะครับกับตัวไมโครโฟน PD 100X ของ Maono ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะให้ทาง aconztv เนี่ยทดสอบกับตัวไมโครโฟนของ Maono เนี่ยตัวรุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถกริ้งกลางกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมเองจะบอกทาง Maono ให้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลองดูนะครับ อยากจะลองรับชมว่าคุณภาพของไมโครโฟนรุ่นนี้กับสินค้าตัวนี้มันมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงผมเองก็ต้องขอขอบคุณทาง Maono นะครับที่ได้ส่งตัวไมโครโฟนรุ่นนี้มาให้ทางผมเองเนี่ยได้ทดสอบใช้งาน และก็รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ส่วนในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ